สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะคะค่ะหน่อไม้ต้มเสร็จแล้วนะคะ จืดแล้วจัดหน่อไม้ต้มจืดแล้ว ใส่หมูสามชั้นนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องใส่เกลือ ใส่แป้งข้าวเหนียวนะคะ แล้วเราก็จะคนคนคนนะคะ ใส่หัวตะไคร้ลงไปด้วยนะคะ จะคนคนคน แล้วก็ใส่ใบใบกระสังแล้วก็ใส่อันใบมะกรูดไปด้วยก็ได้นะคะ แต่ใบกระสังก็หอมแล้วนะคะ ใส่ปลาร้าใส่เกลือ แล้วก็ใส่ผงนัวลงไปแล้วนะคะ หน่อไม้เราก็ต้มจืดแล้วนะคะ แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบนะคะ อยากใส่อะไรก็ใส่ไปค่ะ บางคนก็ใส่น้ำตาลไปนิดหนึ่งนะคะ บางคนก็ตำบักพริกใส่น้ำนะจ๊ะ แต่แม่ติ๊กจะใส่พริกหลอนะคะ พริกหลอไม่มีวันนี้จะเอาพริกแห้งใส่แทนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหมกกันเลยนะคะ หมกใส่ใบตองกล้วยด้วยจ้ะแม่ติ๊กสิเอาอันพริกแห้งใส่นะคะ แล้วเราก็จะนึ่งกันนะคะ เอาไปนึ่งแล้วจ้ะบัดเอาไปนึ่ง เพื่อนๆจะใส่กะทิไปด้วยก็ได้นะคะ แต่แม่ติ๊กไม่ใส่นะคะวันนี้ ถ้าใบตองสองชั้นก็จะดีนะคะ อันนี้แม่ติ๊กใส่ชั้นเดียวค่ะ เพื่อนๆต้องใส่สองชั้นนะคะ เผื่อจะแตกด้วยนะคะ เผื่อใบตองแตกด้วยนะคะ แล้วเราก็เอาไม้ เอาไม้เหน็บเลยด้วยจ้ะ เอาไม้เหน็บ ให้สวยงามนะคะ แล้วเราก็จะทำการนึ่งนะคะ
กลับมาเดี๋ยวหมก
ไม่เน้นสวยนะคะ อันนี้แม่ติ๊กเฮ็ดกินจ้า ถ้าเพื่อนๆจะทำขายก็ทำให้สวยๆนะคะแม่ติ๊กก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าละจ้า อันนี้ไม่เน้นสวยนะคะเสร็จแล้วค่ะ สุกแล้วน่ากินไหมคะ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นของเราหอมๆจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่ติ๊กสาวยโสนี่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะที่รับชมคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า